สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้าจากกรุงลอนดอนนะครับ
ใช่ King Cross Station นะครับทำไมเราถึงมานั่งกินแซนด์วิชกันอยู่บนนี้
Train ของเราเนี่ย8โมง แต่เราอะตื่น8โมง
คือเราก็ทำเวลากันได้ดีนะครับ แต่ว่าสายไปแล้วครับ
ก็เลยตกรถไฟครับ นี่เป็นความรู้ของคนทุกคนเลยนะ ก็คือใครตกรถไฟ ไม่ต้องซื้อตั๋วใหม่นะ
ไปติดต่อ Ticket Office ก่อนแล้วเดี๋ยวลองถามเขาว่ารถไฟคันหน้าเนี่ยเขายังมีที่ว่างอยู่หรือเปล่าครับ
เสียตังค์เท่าไหร่นะ
คนละแค่10 ปอนด์นะ ซึ่งก็ถือว่าพอรับไหวปลอบใจตัวเอง
โอ้โห เฮ้ย boarding ไหมเนี่ย
โบกี้โบกี้
โบกี้เหรอ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Edinburgh แล้วกัน
เจอกันครับ
ไป see you
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy,
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะครับ นั่งยาวๆนะครับลอนดอน to Edinburgh
4 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ
หลับแล้วตื่นมาหลับต่อยังไม่ถึงเลย
แล้วก็หลับอีกที มอง
Sweet cake, cookie friends. Well, this is my place for you.
ตอนนี้เราก็นั่งรถมา2 ชั่วโมงแล้วนะครับ
เกือบครึ่งทางแล้วครับ
เกิดว่าเราลงตรงนี้นี่คือเป็นเพลงโปเตโต้เลยนะครับ ทิ้งไว้กลางทาง
หน้ากูมีอารมณ์เล่นไหมดูดิ กูจะหลับเลยเนี่ย
Still I remember and still your December. 'Cause I found Mr. Wonderful.
อ้าวแล้วเราก็ถึง Edinburgh นะครับบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกัน วันนี้นะครับผมไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาด้วย ก็เลยอาจจะแบบภาพไม่ค่อยดีต้องขอโทษทีนะครับทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ โอ้โห ถือกระเป๋า มายาวๆ
Polly, don't say bye. Just turn it up, it makes me smile. I need a little time from you.
โอเคครับเราก็อยู่ในห้องพักนะครับ เดี๋ยวมารีวิวห้องพักให้ดูนิดนึง ก็ ห้องน้ำใช้ได้เลย ก็เป็นห้องธรรมดา ก็คือจองไว้ห้อง5คน ก็มีห้องนอน2ห้อง ห้อง living room ห้องหนึ่ง ว่าไงหนุ่มชื่ออะไรวะ
อะไร
ที่นี่
มันไม่ใช่โรงแรม Airbnb เว้ย
Airbnb ชื่ออะไรวะ
ขอดูก่อนนะคุณไม่รู้ มันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่บน Royal Mile นะครับ
ทางเข้าแม่งแอบน่ากลัวนิดนึงอะ
ทางขึ้นก็ไม่แอบน่ากลัวเลยน่ากลัวเลย
หนัก น่ากลัวเลย
ไม่แอบ
แม่งบันไดวนแบบเล็กๆ
ใช่
ทางขึ้นแม่งดุจริง
อย่างละคุกยุค50
50เลยเหรอ เกินไปเปล่า <laughs> เจมคอร์ดนะครับ ก็มาพักกันได้ ราคาก็เท่าไหร่วะ
ไม่แรง 250
250ก็ประมาณ10,000 5คน
ใช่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 คนละประมาณ50
หารกันก็ตกคนละ 2,000 2,000ประมาณนั้น โอเคเลยครับ มาดูห้อง living room หน่อยนี่ห้อง living room นะครับ มีครัวให้ด้วยนะครบเครื่องอ่ะว่างั้นเถอะ ครบเครื่อง เดี๋ยวเราลงไปหาอะไรกินกันข้างล่างดีกว่า โอเคครับ มา Scotland เราก็ต้องมากิน Deacon House Cafe นะครับ มันเป็นร้านอาหารชื่อดังนะครับ
หิวครับหิวมาก
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy.
Deacon House Cafe ทำไมถึงต้องมากินร้านนี้วะ
อันดับหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหน้าบ้านเราเลย
และที่สำคัญนะครับ ร้านอาหารที่นี่ราคาถูกมาก ราคาดีมาก กิน 5 คน
คน
56 ปอนด์
คนละ10 ปอนด์แบบ
เออ10ปอนด์
บวกเบียร์คนละแก้ว
ขนาดสั่งแบบสั่งเบียร์สั่งอะไรหลาย ๆ อย่างนะ Bacon House Cafe
จะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับเบคอน
นี่ อันนี้เบียร์ local นะครับของที่นี่ เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
แต่วัน
ตั้งแต่หัววัน
เออคำนึงแล้ววนเลย
คำหนึ่งแล้ววนมาโอ้โหเหี้ยคำใหญ่สัตว์
เหลือสามคำ คำหนึ่งไงมันก็เลยคำใหญ่เลย
ก็ใช้ได้นะใช้ได้นะวนมาวนมา ไป เชื่อไหมเพราะว่าไอจานนี้หมดที่ตรงเนี้ยลาก่อน ใช้ได้ใช้ได้ แนะนำนะครับอันนี้tuna melt อร่อยสุดแล้ว โอเค เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป Edinburgh Castle กันต่อนะครับ ประวัติของ Edinburgh Castle เป็นยังไงวะ
อันนี้ไงมันสร้างมาเพื่อป้องกันจากพวกมองโกเลีย
มองโกเลียแม่งมาถึงนี่เลยเหรอ
สมัยยุค 50 ไง
50เหรอ
50 1850
เชี่ยดูดีว่ะ ดูดีว่ะ เนี่ย
Night and day, it rained all
Edinburgh Castle ใช้ได้ ใช้ได้
โอ้กำลัง ดีกำลังดี
day till on Sunday. I'm waiting for shining day. My
มันอยู่ที่สูงนะ คือ Edinburgh มันเป็นเมืองที่ค่อนข้างแบบคล้ายๆกับขั้นบันไดปะเออเป็นสร้างบนภูเขา เป็นเมืองบนภูเขาอะไรเงี้ย มันเลยแบบมีหลาย ๆ ชั้น มีหลายขั้น ยังไงตกลงยังไง มันปิดเหรอโอ้
เออ มึงป่ามึงเถื่อน
ปราสาทแม่งปิดว่ะ
กลับบ้านไปเชียวไหม
ทำไมมันถึงปิดวะ วันนี้วันเสาร์เปล่า
วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์แล้วเหรอ
วันนี้วันจันทร์
เชี่ย
เปลี่ยนแผนนะครับ เราไม่ได้จองไว้ เราเขาบอกว่ามันเต็ม
I remember 24/7 I love you.
ที่เมืองนี้มันดูดีมากๆเลยครับ มันมีคล้ายๆกับขั้นบันไดแบบเป็น step เห็นไหมว่าข้างล่างมันจะเป็น แบบ ตรงนี้ก็เป็นเมืองข้างมันก็จะ step down ลงไปก็จะเป็นเมืองเหมือนใน Lord of the Ring เมืองบนภูเขาอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ไปปราสาทก็ปิด มันเปิดพรุ่งนี้ ไปวิสกี้ก็เต็ม ก็ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป trekking กันด้วย ก็คือทุกอย่างครับเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้มันเต็มมันปิดหมดเลย เราก็เลยดีไซน์ที่จะไปซื้อ เหล้าที่ซูเปอร์แล้วก็กลับไปกินกันที่ห้องแค่อะไร
ว่าเราผิดทางเว้ย
อ้าว
มันอยู่ข้างล่างเว้ย
เอาอีกเหี้ยข้างล่างเหรอ
มันอยู่ข้างล่าง
ไปไปไปกลับกลับกลับ
มันอยู่ข้างล่างเว้ย
ไหนๆเราก็ไปไหนไม่ได้นะครับ เราก็เลยมาเดินเที่ยวในเมืองตอนดึกๆหน่อย
มือก็เป็นแบบลืบๆอย่างเงี้ยครับ
เออในเมืองก็จะเป็นหลืบๆรูๆ
ชื่อแปลกหายาก
เออ มันก็จะลึกลับหน่อย จริงๆบรรยากาศดีเหมือนกันนะเมืองเนี้ยผมว่า
แค่หลงเฉย
หลงทางเหรอ
ใช่
หลงทางยังหาเจอนะ
แต่
หลงเธออะเหลือทน
หนุ่มๆทั้งนั้น
หนุ่มๆทั้งนั้นมันมีแบบคล้ายๆกับ
มาเล่นพวกนี้
festival อะไรสักอย่างวะ
มันมีไอ้นั่นไง Christmas market ไง
เออมีคล้ายกับ festival อะไร Christmas market หรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปเดินตรงคริสต์มาสหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปเดินว่าคริสต์มาสที่ Edinburgh เป็นยังไงและถนนตรงนี้นะครับก็เป็นถนนที่เรียกได้ว่าเจริญที่สุดใน Edinburgh ถ้าในลอนดอนนี่คือต้อง Oxford Street ใช่ไหมที่เจริญ
ใช่ครับ
แต่ที่นี่มันเทียบเท่ากับ Oxford Street ว่าเจริญที่สุดละในทางเหนือ Edinburgh
December, I remember 24/7 I love you. Can I feel now the rain is love? Can I like the rainy day?
Christmas market นะครับสักเครื่องไหม
เครื่องดีกว่าปะ
ไป
By your happy little smile, I'll be here waiting.
อ้าวหนุ่มๆรอเล่นเครื่องเล่นนี้อยู่
ใช่
โคตรหนุกเลย
ใช่กูตื่นเต้นกูมาเพราะการนี้เลย
โอ้โห รีวิวราคาก่อนเท่าไหร่วะ
7 ปอนด์
300
ประมาณนั้น
เล่นที่300เลยเหรอ
ใช่
แพงอยู่นะ อ้าวพร้อมไหมทุกคน
เปลี่ยนกว่านี้ไม่ได้เลย
ไม่น่าใหญ่ไปเลยกูมันให้เด็กเล่นนะ
โตเป็นควายแล้ว
หมดแล้ว
오직 너밖에 모르 는 그런 나야.
หายไปหรอ เอ้ ย
너만을 사랑해줄 사람 바로 나야. 널 만난 세상이 내겐 기적 같은 일이라 그런 거야.
Christmas market ของที่นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับคนเยอะมากเชื่อคนเยอะจริงอ่ะได้ข่าวว่าคุณนัดสาวๆไว้ ในสาวๆ
อะไรวันนี้ เดี๋ยวมามีสาวมาใจเย็นไว้ก่อนนะใจเย็นไว้ก่อน
ไหน รอไม่ไหวแล้วนะ
ใจเย็นก่อนเดี๋ยวกินข้าวดอกก่อนนะ เออกินข้าวก่อน
ข้าวก่อนเหรอหงุดหงิดแล้วนะครับผม
ครับผม
ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดว่าทริปนี้เราดูเหนื่อยๆเพราะว่าเมื่อคืนเรานอนดึกมากไม่ได้นอนดีกว่า
นี่เราต่อคนละอันปะล็อกอยู่เหรอ
เออล็อก
ฮะ ครับ
มีแฟนยังหนุ่ม
ไม่มีครับ
เราต่อคิว ไส้กรอกกันอยู่ครับ มาแล้วนะครับไส้กรอกชีสของเราคนเยอะมากไม่อยากกินตรงนี้เลยจริงๆต้องออกไปแล้วไม่ไหวแล้วนะกลัวโควิด
เลย เราก็เลยดีไซน์จะไปซื้อเหล้าที่ซูเปอร์แล้วก็กลับไปกินกันที่ห้อง
เยอะ
เย็บยังไม่หายเมาเลย
กูไปเทรคไม่ได้เลย
กินเผ็ดๆอ่ะ
กูหายเมาเลยทำความสะอาดห้องน้ำ
<laughs>
오직 너밖에 모르는 그런 나야. 너만을 사랑해줄 사람 바로 나야. 널 만난 세상이 내겐 기적 같은 일이라.